We are the champion my friend What's up YouTube วันนี้เรากลับมากับการเปิดกล่อง CSGO กันครับ ก็มาดูกันว่าการเปิดกล่อง CSGO ในปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ย จะเป็นยังไง จะดีหรือไม่ จะรวยหรือจะแตก ถ้าพร้อมแล้วมาดูกันครับ วันนี้เรามีทั้งหมด สิบห้ากล่องด้วยกันนะแชท สิบห้ากล่องนะ ก็เปิดแม่งให้หมดเลยละกัน สิบห้ากล่อง โอเคปะกล่องแรกคอลเลคชันดีกว่าปะของดีมีเยอะ แต่ของเกลือเกลือก็เยอะเหมือนกัน ไอ้เหี้ย ถ้าสมมติกล่องแรกเรามีดเลยคือกูเท่เลยปะกูรู้ของดีกล่องแรก เว้ยแม่แม่มันแพงปะวะ กูจำได้ว่ามันแพงนี่โอ้ไอ้เหี้ยอย่างไรก็อย่างไรก็กำไรวะอย่างไรก็กำไรวะถือว่าได้ถือว่าได้กล่องแรกถือว่าดีไอ้เหี้ยกำไรคือกำไรเว้ยเอาหมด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  คุ้มกุญแจไปสามกล่องเชี่ยคอลเลคชันเหรอเก็บไว้ก่อนของดีว่ะของดี รีคอยสักอันมา มีแตกจัดแก้ผ้า โอ้โหทำดีๆเฮ้ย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 ชมพูม่วง เดี๋ยวนะมันมันถอยกลับปะวะ เดี๋ยวนะไอ้สัตว์มันต้องแบบชมพูแล้วแดงหรือเปล่าไอ้ที่นี่เริ่มถอยละ ขอแบบ เอาให้มันคุ้มคลิปนี้ได้ไหมโอ้ย
คุ้มคลิปนี้นะ
โอ้โหไอ้ที่นั่นแพงด้วยอันนั้นแพงด้วยโอ้โหไอ้เหี้ยคือเขาบอกว่าอยากได้อะไรก็ไปถูถูไถๆใช่ปะถูกครับถูกครับจงออกครับ เหมือนขอเลขหวยอะเนี้ยอันนี้กูขอถุงมืออ่าเริ่มเห็นละเริ่มเห็นละเริ่มลองละเริ่มลองละเริ่มมาเริ่มมาเดี๋ยวกูต้องใช้อะไรกดวะกูต้องใช้ตีนกดปะเกี่ยวปะวะเอาตีนกดแล้วค่อยลิ้นกด <laughs> ฮ่าฮ่าไอ้นี่คิดว่ากูโง่อีสัตว์ชมพูม่วงชมพูม่วงม่วงโอ้โหไอ้เหี้ยสัตว์อันนี้กูต้องด่าตัวเองไหมว่าปากกูหมากูว่ากูต้องใช้สิ่งที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดในร่างกายกูเปิดไว้เจียวกู
โอเค
ไอ้เหี้ย หน้าหี ไม่สักทีเลยมึง อันอันนี้ดึงดูดกูมานานแล้ววะเดี๋ยวกัน มึงดึงดูดกูมานานละ มีมีใครมีบทสวดไหมมีใครมีบทสวดแนะนำกูไหม แบบว่ากดปุ๊บได้ปั๊บเลยอะมีวะ โอมเกลือเกลือเค็มปีปีสัตว์ไว้ใจเฮียอะไรไม่ได้เลยจริงๆแชทกูขอบคุณนะ เฮ้ยไอสัตว์ไอดวงกล่องแรกมันไปไหนวะแล้วเหลือกี่กล่องอะทำไมเหลือเยอะจังอะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดทำไมเหลือแปดเลยวะเอ้ย เอ พี พี ให้อะไรกูด้วย เฮ้ยอะไรเนี่ย เฮ้ย ของฟรีกูก็เอาหมดอะไอสัตว์กูไม่สนเลยเกมโป้เดี๋ยวกูไว้เล่นตอนตอนลง stream มัน ไป คุ้มไหมเนี่ย ไอสัตว์ล่อซื้อจัดของแรกทำเหมือนดี ของที่เหลือมันแต่หีทั้งนั้นไอ้เหี้ยอุ๊ยอ๋อเลือกกล่อง เลือกกุญแจ แล้วกดเปิดอ่าอันนี้อันนี้น่าสนใจอันนี้น่าสนใจ โหยอะไรก็ม่วงหน่อยก็ได้ไอ้เหี้ยแม่กูแม้มันจะม่วงที่เหี้ยก็เถอะ กูยอมหลับตาเปิดเหรอ กล่องนี้ กับกุญแจนี้ จมูกพร้อมหลับตา ของดีปะแชทของดีปะของดีปะของดีปะ ตอบกูหน่อย ดีหรือไม่ดีโชว์นิ้วโป้งหน่อยโชว์นิ้วโป้งหน่อย ดีไหม ดีดีดีพ่อมึงอะไม่ไม่กูว่านะไหมมันมันต้องอย่างงี้มันต้องอย่างงี้ หนึ่งสองสามกล่องที่สาม กับกุญแจที่สาม พร้อมกับออฟ Chromatic Aberration We are the champion my friend เนี่ยมันมี เอ เค มันก็มีอะมันไม่ให้กลัวมันให้กูซอนออฟอะไอสัตว์ ถ้ากูได้อีกอันหนึ่งนะไอ้สัตว์
มึงเกลือตลอดไปไอไก่จัสเจอกูเอาเอเคกราดยิงตะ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 
เฮ้ยสัตว์เดี๋ยวกูออก เอ เค โชว์เดี๋ยวกูออก เอ เค โชว์พอแล้วกันเรื่องติดตลกมึงพูดอย่างนี้กับกูใช่ไหม มึงพูดอย่างนี้กับกูใช่ไหม เอ เค สองกล่องสุดท้ายครับแชทโอเคปะ สองกล่องสุดท้ายรู้ๆกันไป สองกล่องสุดท้าย โอ้โหมันมาแล้วมันไปอ่ะ สาธุสาธุขอร้อง ไอ้เหี้ย ต้องขอพี่เอกพี่เอกครับช่วยผมเลยครับ ก็ใครที่ชอบคลิปนี้นะผมอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันให้ด้วยนะครับก็ทำให้รู้แล้วว่าเปิดกล่อง ซี เอส ไม่เคยดี
ไม่โอเคช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
เออเดี๋ยวมึง อีสัตว์ กูก็ไม่โอเคเหมือนกันโดนแดกฟรีๆเนี่ยไอ้เหี้ย